ก้อยกลั้นน้ำตาไม่อยู่แล้ว ปล่อยโฮหนักพูดถึงแฟนเก่า นิกกี้ทำดรีมร้องไห้ตาม ก้อยอรัชพรกลั้นน้ำตาไม่อยู่แล้ว ปล่อยโฮหนักพูดถึงแฟนเก่า นิกกี้ณฉัตรเมื่อ 3 ปีก่อนทำดรีมฟังแล้วร้องไห้ตามเลย แม้ความสถานะแฟนของนิกกี้ณฉัตรกับก้อยอรัชพรจะจบลงเนื่องจากพอลองใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วทำให้เกิดปัญหาขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดตัดสินใจจบความสัมพันธ์เลิกกันเหลือเพียงสถานะพี่น้องที่ดีต่อกันแม้ว่ายังรักกันอยู่ก็ตาม กระทั่งเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 66 ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของนิกกี้ณฉัตรอดีตแฟนเก่าของก้อย ซึ่งก้อยไม่ลืมโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดของนิกกี้ พร้อมอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday ขอให้มีความสุขมีสติทั้งกายและใจแข็งแรงค่ะ ด้านนิกกี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแฟนสาวว่าขอบคุณครับไม่มีรูปอื่น รอรักน้องเสมอนัก ล่าสุด 25 มีนาคม 66 ในช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีมได้เผยคลิปที่สุดของถ้าหนูรับพี่จะรักป่า EP 99 ที่พูดถึงแขกรับเชิญที่ประทับใจตลอดที่ทำช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีมที่ผ่านมา โดยก้อยอรัชพรได้พูดถึงที่สุดของตัวเองนั้น ก็คืออดีตแฟนเก่านิกกี้ณฉัตรที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญใน YouTube ก้อยนัตตี้ดรีมเมื่อ 3 ปีก่อน ซึ่งก้อยพูดทั้งน้ำตาว่าก็จริงๆแล้ว ตัวเองเจอพี่นิกกี้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว แต่ว่าการที่ได้ทำรายการนี้มันก็ทำให้เราสนิทกันมากขึ้น จนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ก็รู้สึกว่าเทปของพี่นิกกี้เขามาช่วยเราจริงๆ เขามาด้วยความหวังดีจริงๆ เขามาเล่นให้เราให้แบบ 100% ทำดรีมที่ได้ฟังก้อยพูดถึงแฟนเก่านิกกี้แล้ว ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่อีกคนร้องไห้ตามเลยทีเดียว